อลังการงานสร้าง นะครับณปัจจุบันโลก
สวัสดีนะคะแม่ๆนะคะวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดน้องบัวพลอยนะคะคุณแม่ก็
นะครับยุคสมัยเราเปลี่ยนไปนะฮะปกติช้างกับน้องหมานี่
ขอให้น้องอายุมั่นขวัญยืนนะคะเลี้ยงง่ายโตไว
จะไม่ค่อยถูกกัน แต่ในยุคปัจจุบันนี้เป็นอะไรจะเป็นเพื่อนซีกันเลยนะฮะโอ้โห
ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ อันนี้ก็มาได้
มันเป็นอะไรที่
มีโอกาสมาร่วมงานนะคะคุณแม่
แน่นอนจริงๆนะฮะ
ได้โอกาสมาร่วมงานน้องช้างก็น่ารักมากๆเลยนะคะหลายเชือก
ผมก็อายุ 47 ปีเลี้ยงช้างมาแต่เล็กๆหมากับช้างเข้ากันไม่ได้นะ
หลายช่องเนาะคุณแม่ เป็นกำลังใจถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่ๆจ๋า
พร้อมแล้ว
ถูกใจกดแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
จุด เทียน ซาวเตรียมพร้อมนะครับซาว Happy Birthday นะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกิจกรรมนะครับที่เรานะครับก็จะร่วมร้องเพลง
เอาในวัดนี้ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
Happy Birthday
คุณแม่คะเป็นกำลังใจถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ
อวยพรให้กับเจ้าของวันเกิดไปด้วยกัน นะครับอวยพรเจ้าของวันเกิดเสร็จแล้วนะลำดับต่อไปก็จะเป็นการ
<laughs> อันนี้คุณยายก็มา
นะครับมอบมาลัยนะครับมอบพวงมาลัยให้กับเจ้าของวันเกิด
ร่วมกับ งานกับเขานะคะคุณแม่โอ้โหนะคะดู
นะครับก็มีรายนามผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็เยอะเลย
เทียนนะคะนี่เทียนใหญ่เลยนะคะ
นะครับก็จะมีการมอบ2 ช่วงด้วยกัน
คุณแม่
นะครับช่วงแรกก็จะมอบให้กับน้องบ่อพลอยก่อนนะครับช่วงที่ 2อาจจะมอบให้กับพี่บัวขาวด้วยนะ
เทียนใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ เป็นรูปหัวใจสีแดงนะคะ
นั่นพี่บัวขาวมีการได้รับรางวัลน้ำใจด้วย
จะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนนะคะแม่แม่
นะครับเป็นครอบครัวของนะครับน้องบ่อพลอยพี่บัวขาวนะ
นี่นะคะ
เชิญเลยครับคุณแม่ครับผมนะฮะจุดเทียน
หนึ่งเม้นหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเมตตากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นะครับไหนเจ้าของวันเกิดอยู่ไหนเนาะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
น้อง บ่อพลอยมานี่ลูก
โอ้โหเจ้าภาพนะคะ
พี่บัวขาวมานี่ด้วยพี่บัวขาวครับ
น้องบัวพลอยสวยเลิศเลยนะคะ คุณแม่ น้องบัวพลอยเจ้าภาพสวยเลิศเลยนะคะ
โอ้ เค้กสีสันสวยงามเลยนะครับวันนี้
สวยมากเลย
โอ้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อน้องบัวพลอยนะคะ
วันนี้มาในชุดที่ นะครับผม
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณแม่
สาวพร้อมหรือยังเนาะ
ขอบคุณที่
อาตสาวพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับผม
มาเข้าเป็นกำลังใจให้สีท่านนะคะ
เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ โอเค ครับกิจกรรมนะครับวันคล้ายวันเกิดของน้องบัวพลอยเริ่มขึ้นแล้วครับผม You Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สวัสดีค่ะคุณยายค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สุมาจ้า วันนี้มาร่วมงานนะคะ คุณแม่
ขอสาวขึ้นอีกขอสาวขึ้นอีก
Happy birthday, Happy birthday to you.
อีกครั้งครับผม Happy birthday to you
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, happy birthday.
Happy Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you ได้นะครับอธิษฐานเลยเป่าเทียนหมดแล้วเป่า
สุขสันต์วันเกิดค่ะ น้องบัวพลอย